ซอยหนังมันเนาะ แล้วกะมีเตือ แล้วกะมีตับ แล้วกะมีซี้นใส่นำ เฮากะมาคั่วแบบนี้
คั่วซี้นเป็ดเฮ็ดเลือดแปง แล้วเฮาก็ใส่แป้งนัวเนาะ หรือว่าผงชูรสหั้นนะเนาะ ใส่ตามใจมักเด้อ อันนี้ผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลาย เกลือเฮาสิบ่ใส่เนาะ เพราะว่าเลือดแปงเฮาหั้นนะเนาะ เฮาใส่น้ำปลาแล้วเนาะ มันจะเค็มแล้วนะ มีแต่ใส่แป้งนัวนี่แหละ คั่วสุกแล้วก็ได้ละเนาะ